ร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ เอาเพลงไหน <laughs> สอบสู้ๆนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ร้องเพลงดอกสะแบง ดอกสะแบง พี่เบลเท่ากับหัวได้ทุกเวลา ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราไม่ได้เป็นคนที่แบบ <coughs> ขำบ่อยขนาดนั้น แค่แบบทำให้ทุกคนมีความสุข ใส่ยางสีอะไรเข้ามาก เข้ายังไงคะ <laughs> มันเป็นสีเพราะฟิลเตอร์หรือเปล่า ฉันมีนามว่าฮิโนกิ ลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย สวัสดีพี่ท็อปมอซอค่ะ <laughs> พี่ท็อปไปงานที่ไหนคะวันนี้ ปลื้มใจจังเมื่อเจอแม่หังมาจะทิ้งจาง <coughs> พรุ่งนี้สู้ๆนะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเราก็จะไปตลาดแล้วนะคะ จะไปเดินตลาดห้วยขวาง อะไรนะคะ
สอบส่วนไปเป็นหลานชาย
เอาเพื่อนประท่านปิดอยู่บ่
บอกเขาปิด3 ทุ่ม
คือปิดดึกแท้เนาะ
เขาปิด3 ทุ่มตลอด เหมือนที่ถามเล่าแล้วเมื่อวาน
ทาง พี่หนึ่งเราไปนั่งชิวกันไหม หยอก <coughs> ของกินเยอะมากลูก เยอะจริงค่ะ เมื่อวานหนูก็ไป เฮ้ย เมื่อวานเราได้ไปไหม เดี๋ยวเราไปร้องในใจเธอก็ได้ <laughs> ขอเสียงร้องแบบการ์ตูนหน่อยครับ ยังไงคะ จะทำแบบนั้นไม่ได้นะ มันผิดกฎหมายนะ <laughs> จะทำแบบนั้นไม่ได้จริงๆค่ะ แต่พี่จะเริ่มต้นใหม่กับเบล โอ้ย อีหยังนี่ <laughs> ทุกคน ขอบคุณพี่หยกนะคะ อารมณ์ดีแท้ อารมณ์ดี เพราะมีเธออยู่ ล่าสุดจะมาอยู่ในใจเพื่อน เอาเป็นเพื่อนรักกันเนาะ เพื่อนรักทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วใช่ไหมเพื่อนรัก ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ <laughs> แม่นบ่พี่หนึ่ง เว้าจังใด ขอขอบคุณนะคะ ดอกกุหลาบนะคะ
บอกสิ
<laughs> ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะพี่น้องทุกคนที่ฝากมาให้นุ้ย พี่น้องทุกคนที่ฝากดอกกุหลาบมา ให้นุ้ยเลยในตอนนี้ที่ส่งมากันเยอะมากเลยนะ นุ้ยก็ตื่นเต้นมากเลย
มันไม่ใช่ภาษา ว่าแมนแล้วนะ
นุ้ยก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะที่ได้ดอกกุหลาบในวันนี้นะคะ ใช่ไหมพี่สาวใช่ไหมพี่สาวก็บอกว่าดีใจมากเลยที่มีคนส่งดอกกุหลาบมาให้นุ้ย
โอ้
ใช่แล้วดีใจมากเลยตอนนี้
มันต้องพูดแบบ มันต้องพูดแบบ รัวๆเลยนะมันถึงจะไปสำเนียงเดียวกัน
ตอนนี้ก็ดีใจมากเลยที่ได้ดอกกุหลาบตอนนี้นี่คนส่งมาเยอะมากนั่นปลื้ม
<laughs> ผันพืชมันแปลว่าอะไร
อย่างไร เฮ้ยพันพือมันแปลว่าอะไรนี่ มันแปลว่าพรื้ ว่าพรื้
แปลว่า ผันพืชทำไมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ว่าพรื้
ว่าพืชว่าพืช
ใช่ว่าพรื้ว่าพรื้
ว่าพืช
<laughs> ทุกคนหนูไม่ได้เป็นคนตลกขนาดนั้น หนูไม่ได้เป็นคนตลกขนาดนั้นนะ ใกล้4 ทุ่มแล้วใช่ใกล้4 ทุ่มแล้วเราต้องรีบเตรียมตัวกันเลยนะ เราต้องรีบเตรียมตัวกันเลยในตอนนี้ <laughs> ไปลาดง่ายไปลาดไง อารมณ์ดีเพราะไปสันเขื่อน โอ้ยทุกคนอย่าพูดเรื่องนี้ ปกติปกติค่ะนี่คืออาการปกตินะคะ ขำจนน้ำตาแตก ถ้าน้ำตาแตกก็ให้เอามือปิดหูนะคะเพราะมันจะเสียงดัง กินข้าวแล้วไหมกินข้าวแล้วเนาะนุ้ย นุ้ยกินข้าวแล้วนี่ นุ้ยกินข้าวแล้วแต่โอ้ย
กินข้าว
นุ้ยกินข้าวแล้วอุ้ยจริงๆภาษาใต้พูดว่ายังไงคะ ทุกคนจริงๆภาษาใต้พูดว่ายังไงคะ นุ้ยกินผัดพริกหยวก ร้อยไม่ร้อยร้อยแต่แต่นี่ปีบ่าวร้อยแต่กะแต่กะ ร้อยแต่ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ ทุกคนวันนี้ทำไมเรารั่วจัง เริ่มเป็นใต้อีสาน อีสานใต้เหรอคะ พวกเราต้องได้กินส้มตำ พวกเราต้องได้กินส้มตำ ส้มตำปูปลาร้า ส้มตำปูปลาร้า <coughs> ถ้านี่คืออาการปกติแล้วถ้าไม่ปกติจะขนาดไหน <sighs> รั่วทุกวันนะปกติ โอ้ทุกคนทุกคนมันต้องว่าทุกคนทำไมต้องว่านุ้ยตอนนี้ นุ้ยอาการปกติมากๆเลยนี่ อาการปกติมากๆเลยนะพี่เบ้า ได้แรงอกได้แรงอกจริงน้องเบล น้องเบลน้องเบลวันนี้จะมาแรงภาษาใต้กับพี่บ้าวทุกคนค่ะ ฉันเมื่อยกับเจ้าของเด้อ <coughs> ทุกคนห้ามแคปไปไหนนะคือแบบว่าเรา พอจบไลฟ์เรารับตัวเองไม่ได้จริงๆ <laughs> เดี๋ยวอีกสักหน่อยนะคะเราก็จะ ไปตลาดกันนะคะ ถ้าสนใจติดต่อผู้จัดการได้นะคะ อายมากโต ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ชอบในความ แบบนี้ของหนูนะ หนูก็เป็นคนปกติคนหนึ่งนี่แหละค่ะแต่ว่า แค่เป็นตัวของตัวเองมากไปหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวจะออกไปตลาด แล้วนะคะทุกคน ที่ตรงนี้เคยมีสองเฮา เคยเป็นเงาอยู่เคียงข้างกัน เล่าความฝัน ให้กันฟัง สร้างความหวัง ด้วยแรงใจ สิก้าวไป ด้วยกัน นอสอง เฮา